สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำขนมกล้วยแบบง่ายๆเลยค่ะ ส่วนผสมแค่สามอย่างนะคะ เราจะใช้กล้วยน้ำว้าสุกสามลูกค่ะ บดให้ละเอียดเลยนะคะ บ้านใครมีกล้วยสุกแล้วกินไม่ทันนะคะ เหลือสองลูกสามลูกเอามาทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องห่อใบตองด้วยนะคะ พอเราบดละเอียดแบบนี้แล้ว เราจะใส่แป้งมันหนึ่งช้อนค่ะ แป้งข้าวเหนียวสองช้อน เกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วเราจะผสมให้เข้ากันดีอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ กล้วยจะมีความหวานอยู่แล้ว นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ถ้าอยากได้กรอบมากกว่านี้ก็ใส่น้ำมันมากได้ค่ะ จากนั้นเราจะใส่กล้วยลงไปแล้วเกลี่ยให้ทั่วๆกระทะเลยนะคะ เราจะทอดให้ด้านล่างเหลืองก่อนแล้วเราค่อยใส่มะพร้าวอ่อนแบบนี้นะคะ มะพร้าวใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ใส่เยอะๆก็หอมดีนะคะ ใส่งาดำงาขาวได้เลยค่ะ พลิกกลับแบบนี้ค่ะ เราจะคอยพลิกกลับไปกลับมานะคะ ให้เหลืองสีสวยๆค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ มีกล้วยเหลือสองลูกสามลูกก็อย่าทิ้งค่ะ เรามาทำแบบนี้น่ากินมากๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ